ด่าเคย
กูด่าพี่ดาวเลยเป็นเรื่องพี่ดาว
ไอ้เปรมด่าพี่เรา
เออ
นี่ว่าน้ำนะ
เอาว่าหน้าเดี๋ยวว่าพอกูดิ
ไม่ใช่ว่าพอมันนะวะ
เออกูโลแล้ว
นี่ก็พามึงหาแตกเลือดมึงเป็นแฮปเป็นเหา
เออไอ้ไอ้
แต่คอยก่อนลังเขากินอยู่
เออ
เออ
จับจับไอ้
มึงก็เป็นแฮปเป็นเหา
เออไอ้แฮปไอ้เฮา
เออไปก่อนลังเขากินไปดูเลือดเขากินอยู่มัน
เดี๋ยว
ซ้ำหนึ่งมั่ง
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยว มึงว่าเราเป็นอะไรนะ
อย่าให้กูโมโหอย่าให้กูโมโห
มึงว่าเราเป็นอะไร
เป็นแฮป
เป็นให้เป็นเอา
เออ
และพี่ดาวเป็นอะไร
มา
ไอ้นั่นหลอกเอ้ย
ก็ไม่ใช่ดิ
พ่อมึงนี่ไม่มีความคิดนี่ในวัดในว่า
ในวัดในว่านี่
มันมันต้องทำอะไรมันเป็นชิ้นเป็นอันให้มันมีสมาธิในการทำงานเห็นไหมเห็นไหมปลาเหลือมสวดอะไรไหมสวดนี่ตอนเดียวปะส่งมึงปะสวดส่งมึงเลย
อ่า
กู
เออนี่สวดแล้ว
ปลาทีนี้เขาสวดดีไปแล่บ้านกูนะ
เออ สวดอะไร
วันก่อนนั่นซอบ
เออ
คอมอนทานมาสวด
เออ
บังเอิญปลานั้นอึ เออ
ได้สวดเปลือ
นะโมตัส นะโมตัสสะภะคะวะ กูตามไม่ถูก นะโมตัสสะภะมึงว่าตามว่าตาม
อะไร
นะโมตัสสะภะคะวะโต
นะ นะ นะโมตัสสะ
เออ
ต้องมานั่น
ว่าโจมา
ไม่ถูก
เออพี่ดาวเดี๋ยวเดี๋ยว
แต่ว่าเมื่อเหมือนกันตอนแต่ผมบวช
อ๋อเหมือนกันพี่ดาว
อ่า
บวชเพิ่งบวชปลาตอนนั้นนะบวชเพิ่งบวชไปไหม
เออ
เราเป็นปลาบวชไหมถึงอะเวลาเขามวนไปสวดชอบมัน
ครับ
เราก็ไม่ได้ทันเรียนอะไรปะบวชเสร็จถึงอะลุงชายเบารู้ครับรถไปจนหัวพานตาย
อ้าว
ถึงในวัดนั้นมีปลาสามองค์แต่แก่งสามองค์แต่บวชไม่อยู่องค์หนึ่ง
อ๋อ
ก็กูเนี่ยกูก็ไปก็หมดก็ไปละต้องไปเนี่ย
ครับ
พอลุงบอกอ่าตอนดาวต้องต้องไปสวดชอบกันบอกพวกไม่เป็นไปถ้าขึ้นไปนั่งไงสวดให้เต็มเต็มเตียง
อ่าได้เต็ม
สี่องค์ก็ไปแล้วไปสวดชอบกับเขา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 คือกุศลธรรมาอัปยากตาธรรมา
อ่า พาอะไรนะ
กูก็สวดไปเป็นกูนึกถึงอึงอ่างหลงตอนพ้นตก
โอ้แสดงเอาตัวรอดที่เพีย
เออกูวันนั้นพ้นตกกูนอนนอนพ้นตกอึงอ่างหรอกเอิงเอิงเอิงอ่างนั่นแหละกูเอามาสวดกุศลา
แสดงพี่ดาวฉลาด
เฮ้ยมันลงอ่ะเนี่ย
เออมามาพอลวกคน
มันลง
อ่า
มึงฟังกูจะมึงฟังกู
อ๋อ
พอลวกมากูกุศลธรรมาอัปยากตาธรรมกูก็เอาเลยกูเอิงอ่างเอิงอ่างเอิงลงดังเปาะเลย
ไม่ลงลงในตัวเรา
ลง
ไม่ลง
เอามึงมึงมึงสวดมึงมึงสวดกุศลาเดี๋ยวกูสวดอึงอ่างนะมึงเลย
อ่าอ่า อ่า อ่ากุศล
อะมา
ธรรมา
เอิงอ่าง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 เอิงลูก ลงกูบอกอะมึงจำไว้ตัวว่าพอล่วงขึ้นกุศลา
เออ
กุศลากูขึ้นเอืองพอพอล่วงลงลากูก็อ่างกุศลาธรรมะเอืองอ่างมีอยู่งานหนึ่งเลย
งานหนึ่ง
สวดของแล้วนี่กูไปงานนั้นงานคนคนรวยเนี่ยก็สวดกัน
เออ เออ
เขาพอพองวนไปงานชอบกันแล้วก็สวดกันกูก็คลองแล้วทีนะ
เออ เออเออ
กูสวดอึ้งอ่างของแล้ว วันนั้นมีเรื่อง
ใช่
พอพอล่วงกุศลาธรรมาอาปยากตากูก็เอิงอ่างเอิงอ่างเออเจ้าของเครื่องไฟทำเท้า
เอาตรงท่าเพื่อหลับไปดาว
เออ
มันเลื่อนเลื่อนไม่น่าพอล่วงมาอยู่หน้ากู
ว้าว
แม่มอึงอ่างออกลำโพง
อืม
เจ้าภาพกูดังเลยล่วงล่วง
ดังว่า ว่า
อึงอ่างลุดอยู่ในลำโพงแล้วเด้ กูเหยียบมันไม่ซึกไม่ดีซึกเลยแต่พอพอซึกก่อนที่ซึกวันนั้นไปชวนอังวัวชาวลาว
เออ อ่า
ไปยื่นบาตร โยมหญิงแหละเจ้าเจ้าก็มาตักบาตร
เออ
บอกอ่ะอันนี้มนต์นิมนต์หลวงพี่วันนี้วันเกิดเดี๋ยวหลวงพี่อวยพรให้ด้วยนะกูอาชีพพายแล้วกูไม่ได้เรียน อวยพรวันเกิดผัดเผือว่าใช่บาตรพอนูก็ตักบาตรให้ปักซ้ำเจ้าพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์กูก็อวยพรแล้ววันเกิด
โอ้ยว่า
ก็โยมประนมมือขึ้นเดี๋ยวจะอวยพรกูก็บอก Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday ใช่โย ทุทุ ทุนั่นอวยพรนะวันเกิดไง Happy Happy birthday ตอนแต่นั้นบวชพระไง เขาบวชไงตัวเองไม่ได้บวชตัวเองไม่รู้หรอก สวดอึงอ่างอึงอ่าง ได้แรงขั้นอยู่พอดี ตาเอ๋ ใส่หน้ากูมันผอมไงเปรต แม่มแหลมไม่มันพอมัน
ไอ้ยะโอ้โห แม่เอ้ยตามจริงพี่ดาว
ใช่อ่ะ
เออ
กินขี้มากไหม
พี่
ไอ้เปรต
บ้านกูไม่อยากเรียกกินขี้
เขาเรียกอะไร
ชอบขาวมา
แต่พี่ดาว
เออ
ผมพอดีอยู่กรุงเทพหลายปีผมเนี่ยเพิ่งมาให้พ้นตายได้แต่ผมไม่ไปอยู่บ้าน
โอ้
ไอ้ที่กรุงเทพก็เรียกไอ้อะไร
โอ้
ไอ้ข้าวข้าวต้มมัดอะไรแค่นี้ก็เรียกอะไร
อ๋อเนี่ยว่ากลวย
หืม
ข้าวต้มมัดเนี่ยว่ากลวย
แล้วมันเพื่อเรียกได้ว่ากล้วยพี่ดาว
เอาไปเนี่ยว่ากลวยผือเราล่ะ
มันมันเพื่อลาวล่ะ
มึงไม่เข้าใจไอ้เนี่ยว่ากลวยมันไอ้ไอ้คันนี้มันมันก็คันนี้มันทำแป๊ะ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 เอากลวยใส่ปุ๊บ
อ่า อ่า
เนี่ยว่ากลวย
อ๋อแสดงว่าไส้กล้วยใช่ไหม
ใส่กลวยเลย
ถ้าเป็นไส้มันล่ะ
เอาเนี่ยห่อมัน
ไส้เผือก
เนี่ยห่อเผือก
แล้วไม่มีไส้พี่ดาว
ห่อเนี่ยใบตองห่อเนี่ย
โอ้เรียกไว้เมื่อน
เออ
ไส้กล้วย
เนี่ยห่อกลวย
ไส้มัน
เนี่ยห่อมัน
ไส้เผือก
เนี่ยห่อเผือก
ไม่มีไส้
ใบตองห่อเนี่ย
แล้วที่กางเกงใน
ใบตองห่อไข่เปลี่ยน เออ มันทำเลย
อ่า
เนี่ยการทำบุญทำทานบางทุนไม่รู้หรอก
อ่า
นี่เองไม่แต่เขาแรกๆอ่ะเชิญชวนทุกทุกท่านมารวมทำบุญปิดทองนะครับพระป่าเอามาตรงนี้แกปีชงเชิญตรงนี้ตรงนี้นี่นี่มันต้องมีสมาธินะผมบอก
อ่าแสดงว่าพี่ดาวมีเป็น
เนี่ยเสียงมันดังเราดังๆนี่เขาอย่างแรกทำไมเขาต้องเชิญชวนเขาสวดเขา
โอ้
และ
ทำได้
นี่พี่ดาวทำได้นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวกูกูข้องใจอ่ะ
ใช่อะ
อะไรล่ะ
อันนี้ห่านควังทินเหรอ
ฟังเสียงพอ งานอีกฟังมึงเลย
ฮะ
งานคืองานพระป่างานพระป่า
อ๋อ ถอดลงนี่มีด
ถอด ให้แม่มึงแตกเหลือเลยลูกดิบิดถอด
แล้วห่านเลย
ถอดผ้าป่า
อ๋อถอดป้าป่า
ถอดผ้าป่าแกปีชงเออเขาเขาเรียกว่าเสริมดวงชะตาเสริมบารมีให้ตัวเอง
ครับ
ไปไปเชื่อมเลย
ไปมึงเสริมอะไร
ดวงชะตา
มึงอะ ไม่ดวงชะตามึงไม่ต้องเสริมแล้วมึงเสริมฟันไตเปรต แม่มฟันปฏิจะไปเสริมดวงชะตามันต้องมีสมาธิ
แสดง พี่ดาววันนี้ผมมีมีมีงานอยู่งานหนึ่งเพื่อเจ้าภาพไอ้ห้าโกศกไม่ได้ที่
เราอ่านเลยอ่ะ
ที่วัดที่ทำนอกเลย
วัดไหน วัดไหน
วัดทำนอก เขาที่ควังลูกนิมิตพอดีเลย
ทำหรอ
โอ้
นี่ตอนนี้ห้าไอ้โคศกห้าไม่ได้
เอานี่
กรุงเทพไม่ว่างเลยพี่ดาว
ใครมึงมึงแลกได้เหรอไม่แลกเอาได้ลองแลก
ลองเล่นดิ
แลกไปกด
ลองเล่นที่เล่นได้ไหม
เล่นได้ชวนทำบุญ
ต้องมีสมาธินะเอาลองเล่นดิ
เออ มาทำบุญลงในเม็ดวัดนี้มันมีแล้วนะครับนะมาทำลงลงในเม็ดลงในเม็ดบางทีเราทำเตโลกมาติดปิดทองกันมั่งไม่ใหญ่มา
วัดวัดเจ๊งกับมึงอะไร
เอ๊ะมาแล้วไอ้เปรมมันนี่ลักมันได้กูดิ
เออเออเอาอะไร
ฮะแล่นะพี่ดานะ
ครับ
เชิญพี่น้อง ทุกคนเชิญเลย เชิญกาวัดกันนี่ มาช่วยทำบุญกัน
นี่ ให้เขามาทำบุญมันจะไปคู่เขา แรกมานาฟัง
มันดีว่ามึงพี่ดาวพอแลกได้ไหม
ผมไม่ค่อยเก่งกันแต่ว่านั่น
นี่ลองลองพี่ดาวลองลองเลยดิ
ผมไม่ค่อยได้มึงเลย
เดี๋ยวพี่ดาวให้เดียวนี้
ไม่แรกไม่ค่อยน่าจะทำบุญ
ให้พี่ดาวเก่งอยู่แล้วเล่นได้
เชิญชวนทุกท่านมาทำบุญสุนทานให้วัดวาอารามของเราเจริญรุ่งเรื่อง หน้าแตกมึงแล้ว หน้าไหนได้กู อุ้ย อุ้ยหายใจมันเลยกู
ใจหาย
เออ
พี่ดาวเล่นกันได้เลยนี่นี่ข้อข้อข้อที สมาธิดีพี่ดาว
เอามันต้องสมาธิไอ้สัตว์เนี่ย
ข้อข้อให้ขังพี่ดาว
เออ
ข้ออีกที
ลุกขึ้นยัง ข้อเชิญชวนพุทธศาสนิกชนผู้ใจบุญใจกุศลทั้งหลายครับ มาวัดว่าอารามของเราจะได้
พี่โรด
อ่ะ
ก็โลไม้พี่ดาวว่าปล้นอยู่
มา เอ้ยเอาเอานี่นี่ได้ผมทำได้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 ครับ
ได้ แต่ว่าพี่ดาวมันมันมีไอ้สินค้ามั่งมีไอ้เสียงเสียงมานั่งตรงสมาธิตรงนี้นะพี่ดาวนะ
อ่าอ่าอ่า
ก็มันต้องสมาธิบางทีนั่นเนี่ยในวัดมันมีโอ้ค่ายไอ้นูมั้งค่ายโลกกินโถดมั้งค่ายเนี่ยวปิงมั้งนุ่มจากมั้งนำปันสารพัด
อ่า อ่า
แต่สมาธิตรงนี้นะ
ต้องดี
วอกไว้ไม่ได้นะ
ได้
เอาพี่ดาวเป็นโฆษก
อ่าอ่า
เดี๋ยวมันจะมีข้องค่ายที่พี่ดาวต้องทำให้ได้นะ
อ่า
เอาตัวสิดี
ถ้าว่าพี่ดาวทำได้นะงานนี้สองเส้นค่าตัวรับเลย
เฮ้ยกูมาจำสักสองร้อยก่อนไม่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวผมทำสัญญาจะวัดได้
ได้ได้ได้
อ่า
พี่ดาว
ต้องส่งเส้นจัง มันจังสามสิบปีมาแล้วต้องเส้น
ไม่ไม่ใช่พอดีมาประมาณสักห้าสิบปีได้พี่ดาว
โอ้ได้ได้ได้ ขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชนผู้ใจบุญใจกุศลทั้งหลายครับ เข้ามาในวัดว่าอารามของเราเชิญ ปิดทองฝังลูกนิมิตวันนี้ครับ ญาติโยมมาทำบุญซื้อดอกไม้ธูปเทียน
ขอเชิญครับพี่น้องครับตอนนี้ก็ครับ
ซ่องไม้
รถไต่ตั้งเราครับการเริ่มเปิดให้บริการเลยครับ
ดอกไม้ธูปเทียนละครับ บริการให้ฐานนะครับ
ขอเชิญพี่น้องป้าลูกหลานนะครับ
ก็เชิญ ก็เชิญพี่น้องครับ
ขึ้นมาเล่รถไต่ตั้งของเราครับ
พาลูกหลานมาทำบุญกันนะครับพี่น้อง
ตอนนี้รถไต่ตั้งเราจะเริ่มแล้วครับ
โลกนิมิตโลกนิมิตของเราให้ฐานได้ปิดทองกันได้นะครับ
ตอนนี้รถไต่ตั้งเราจะตั้งกำลังบันบันมา
ห้าบาท ห้าบาทสามบาทนะครับยี่สิบบาทมา
นั่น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 รถไต่ตั้งบินแอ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 น
พา พาโลกของฐานมา มาเททำบุญที่โลกนิมิตนี่ครับมามาปิดทองที่โลกนิมิตสองบาท
แอนแอน ก็เชิญครับรถไต่ตั้งบินแอนแอนแอ
มา มาครับพาโลกมาปิดโลกนิมิตได้ดังเงี้ยเงี้ยเงี้ยนะครับ
นแอนแอน
มาสองบาทสามบาทปิดทองแล้วติดได้ไหม
ตอนนี้รถไต่ตั้ง
เงี้ยเงี้ยเงี้ย โลกนิมิตจะมุน หลอบไต่ตั้งไงตันนะเงี้ยเงี้ยนี่เฮ้มึงไปตองเออใจเปรตไปมึงพาลูกไปเล่นตองเออไป อย่ามาเล่นตรงนี้นะกูแต่กูไปอยู่ตรงนู้นกูใหญ่
เออเออใช่ใช่ใช่
นี่ไม่ไม่รู้เลย ก็เชิญชวนนะครับ พี่น้อง ชาวพุทธบริษัททั้งหลายมาทำบุญสุนทานได้บุญได้กุศล
เอามาทางนี้พี่น้องมาทางนี้ลงแตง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 หมดแบบเราว่านว่านกรอบกรอบไปนอนแดง
มา มา มาทางนี้ครับมาทางนี้ครับโลกนิมิตของเรานะครับโลกนิมิต
ลงแตงลงแตง ลงแตงทางนี้เราว่านกรอบโลห้าบาทโลห้าบาทตาดีตาดีเราแดง
โลกนิมิตนะครับ ห้าบาทนะครับพี่น้องห้าบาทมาทำบุญทางนี้ได้โลกนิมิตของเรา
ลงแตงกับลงแตงลงแตงมาทางนี้โลห้าบาทกับโลห้าบาท
โลก โลกนิมิตนะครับมาทาง โลกนิมิตของเราห้าบาทดำปี ครับห้าบาทมาปิดทองโลกนิมิตโลกนิมิตของเราดังปี ไอ้เปรต มึงไปค่ายนอกวัดไปแจงมึง จิตไม่
สมาธิพี่ดาวสมาธิต้องดี
ทำบุญกันนะครับแล้วได้บุญ